คัดยังไงคะ
อ๋ออย่างเงี้ยมันคือแบบสีดำๆเงี้ยมันจะกินได้เลยแต่ถ้าสีเงี้ย
นิโกมังคุดนิโก
อย่างเงี้ยมันต้องรออีกวันวันหรือ2 วันถึงจะกินได้
มังคุดสีหนูชอบไอ้มังคุดลายๆอย่างเงี้ยเนี่ย
มันแดง อย่างเงี้ยมันก็คือ
หนูว่ามันอร่อยดี
กินได้นะกินได้เลย
มังคุดลายมันไม่สวยแต่มันอร่อยนะ
ใช่เพราะเนื้อข้างในมันก็กิน
นี่เรากำลังแพ็คนะคะส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ
เพราะเนื้อข้างในมันก็กินได้อยู่แล้ว แต่เงี้ยมันคือมันยังไม่สุกแต่ ต้องรออีกวันสองวันถึงจะกินได้
ก็ไปถึงลูกค้าก็กินได้พอดี
อ่ะ ใช่ อันนี้ส่งที่ไหนครับ
อันนี้ส่งอุบลกับเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนค่ะ
น่าเราปนๆไปกันแล้วกันนะ
เชียงใหม่วันไหนถึงอะส่งพรุ่งนี้มะรืนถึงเนาะ
ว่าเชียงใหม่ต้อง2 วันนะ
สองเลยเหรอ
ก็ส่งพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่ถ้ากรุงเทพแบบวันเดียวมันจะถึง
ไม่มีอะของหนูอุบลกับ เชียงใหม่ลำพูน ดูนี่นะคะคุดสวยอันนี้จากสวนด้วยนะคะนี่คือต้นมังคุดนะคะทุกคน
เนี่ยต้นมังคุดอยู่ใกล้
เนี่ยต้นมังคุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะมังคุดค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นลองกอง ส่วนอันนี้นะคะเก็บแล้วนะคะกำลังคัดส่งลูกค้า นี่นะคะคัดส่งกล่องมังคุดของเรานะคะมังคุดคัดพิเศษนะจ๊ะ ฝนจะตกแล้ว ชุด